งานเพลงจบแบบเท่ๆยืนมือแม่เขายืนมองแม่อายและงานเพลงทักษะข้าแม่ขอไปยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฮักโก้โจยมนี
มาแล้วมาแล้ว เสียงขอเสียงพี่น้องคนอีสาน บุญวาสนามาพอสาวเขาตกลูก
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับยินดีเข้าสู่ช่อง จำนาญ FC น้องอิงพาเที่ยวพาเพลินนะครับ ก็วันนี้มาดูอุ๋งอิงที่ช่องแคนะครับ ตอนนี้อุ๋งอิงก็กำลังเช็คซาวด์อยู่นะครับ
ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไมตรีครับ
โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง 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 ตะเวนจ้า
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้วยนะครับ ขอบพระคุณความเมต ตาจากพ่อพ่อแม่แม่ที่มอบให้น้องอุกอ่างคนนี้นะคะ
อ่ะพิเศษสุดนะครับสบู่สมุนไพรอ่อนนะครับก้อนทดลอง
อันนี้ต้องรุ่นทดลองค่ะ
นะครับอันนี้เป็นสูตรมะขามแท้ เป็นสบู่สมุนไพรนะครับ หลายท่านได้นำไปใช้นะครับ วันนี้บัตรเข้างานเท่าไหร่120 บาท
120 บาท
นะครับนำบัตรไปยื่นให้กับพนักงานดูว่าท่านซื้อบัตรแล้วแลกซื้อสบู่สมุนไพรอิงออน นี่แหละผู้เอาเสียอา
นี่ละเสีย เสียจองนะคะ เสียมีเจ๊หรือยังเสีย
โอ้ย
แล้วหนูว่าเป็นเจ๊
โอ้ยเอาลูกนี่ โอ้ยจะได้จะกล้าโอ้กล้าบ้านะเอาอีกมาแจกอันนี้ให้กับพี่น้องก่อนเดี๋ยวให้ลุงแมนมิกเสียงเลยนะครับ
โอ้ยเรียกลุงแมนได้ไง
เพราะว่า ทำไม
พี่แมน
เราก็เป็นพี่ชายของพ่อโจเนาะ
เป็นพี่ชายของพ่อโจก็ต้องเรียกเอาสิ
อ๋อนี่มันโอเคแล้ว
มึงพาไปเพื่อนซะ
จะไปเรียกลุงแมนได้ยังไง
ทำไม
เขาเลยออกจากหนุ่มๆอยู่
เอาลุงอิงแม่ไม่ได้ว่าข่อยเด้
โอ้เหรอ ภาพอุอีวา
ถ้าลุงอิงว่าได้เดี๋ยวนี้เอาพาลูกสาวนะครับน้องหมอนอิงเนี่ยก็ถ่ายรูปเก่งเก่งเมื่อนี้มาหอนนี่พี่น้อง
ภาพอุอีวา
FC หมอนอิงหลายนะ
พี่น้อง เหลี้ยตีนเหลี้ยมือจากอุ้งอิงแล้วก็ให้อูเวอร์แล้วเลย
โอ้ปากกาเฮาใส่วะ
เอาแจกกันลูกเอา
ว่าใส่เส้น
กำลังอันนี้อยู่กำลัง
อันนี้ให้ได้จักหน่อย
เอามาเอาเลยสบู่
มาแจกเลยนะครับ
มาผีแจกซอยให้มันเหมือนไป อ้าวมาเดี๋ยว รอแป๊บ
พี่แมน ต่อเพลงได้เลยครับ
พี่เวอร์เนี่ยพี่เวอร์
ไปครับคุณเลยค่ะครับคุณเลย เอาไปนี่ผสมสารสกัดจากมะขามแท้นะคะถ้าเราไปถูแล้วถูหน้านะคะอย่าไปถูที่อื่นนะ
เสียงปรบมือสวยๆค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะไปกันต่อกันแล้วกันจ้า เดี๋ยวกันสักครู่ไม่ต้องกันในรอบนี้กันแล้วกันนะคะ สาวยุคใหม่หัวใจมาเสียงดนตรีหน้าเวทีแล้วมันโอ้ย เอาได้ให้มันไป ที่ใจสไตล์ของงาน ใจ ที่เดินจ้าโอ้ไปนางฟ้าได้หมดเวลาทำได้ อยู่โมชันเป็นตัวที่อยู่หน้า สบาย ยังแต่จึง บอกยังไงนะ เอาแบบเดิมอยู่หน้าเวทีพอถึงไปแสงสีดูดีมีออร่า หามัน อายา
หักเจ้าตั้งแต่แรกเห็น ขอเสียบ่และขอเป็นบอยเฟรนถ้าหากเนื้อเย็น ยังบ่มี ใคร สิปลาวันกำลังหาวเพิ่นว่าบักพร้าวนี่แกยิ่งมัก สิห่างสิบายบ่ใช่ประเด็นสำคัญ ขอรับอาสาพาเอื้อยลงจากทางบอกคำเดียวสั้นๆลงมักสาวเท่าแห บ่ตีบ่ว่าไผว่าเอื้อยเท่าก็บ่ได้แค่ ถึงเจ้ารูปราวคราวแน่แต่บ่เป็นหยัง เสียง คือเก่า ขอเสียงคนก็ยังฝนเนี่ย บุญวาสนาพระพ่อสาวเท่า หลงหัก